ส้ม ว่าไง มันถึงเวลาที่ เราจะได้มาสู้กันแล้วนะ เออเออ ใช่เลย รุย ตายซะ ตายซะ ว้าว ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ครบศัตรู สามตัว ครบศัตรูสองตัว จัดการเลยไหม จัดการเลย โอ้ย เออ เออ สองตัวตายเรียบร้อย จบ เขาไม่รู้หรอกนะมันเป็นสิ่ง ย่าโอ้ย มาหน้า จัดการไอ้สองตัวนี้ที่มันอยู่ ได้แล้วครับท่านไอ้คนทรยศ ฉันไม่ได้ทรยศ ตายซะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสินะ